สวัสดีค่ะ Entertainment Now มาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทิชาจะพาไปพูดคุยกับ Girl Group น้องใหม่ไฟแรงที่เรียกว่ากระแสเนี่ยมาดีตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเธอเดบิวต์เข้าสู่วงการ T-POP อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ต้อนรับน้องๆวง VIIS
สวัสดีค่ะ เรา one two three four
VIIS จำไว้ว่าเธอทิ้งฉันก่อน
รางวัลที่เธอให้กันโอเคแค่จะขับออกไปสู่ so far in the sky
Look at me, oops, oops, look at me do ฉันยังดูดี in a party. I don't need you, you. Look at me do ฉันยังดูดี like a Barbie life.
ฝันฝันให้รักนั้นที่มันพังพังไม่มีค่า
Oops, oops, look at me do ฉันยังดูดี like a Barbie นะ
มาพูดถึงชื่อวงกันก่อนดีกว่า VIIS อันนี้น่าสนใจมากพี่อยากรู้ความหมายก่อนเลย
ที่จริงแล้วคำว่า VIIS ค่ะมีหลายความหมายเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเลข ห้า ในภาษาของฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็จะมีความหมายอื่นที่แปลว่าทำนองดนตรีแนวทางค่ะ ก็คล้ายๆกับพวกเราทั้ง ห้า คนที่แตกต่างกันมีแนวทางคนละแบบ แต่ว่ามารวมตัวกันเพื่อทำผลงานดนตรีค่ะ
ทำไมเราถึงเป็นคนว่า เอ้ย เอาเป็นภาษาฟินแลนด์ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันดันเป็นคำที่มีความหมายแบบตรงกับพวกเราพอดี ใช่ แบบเราก็พยายามหาหลาย ๆคำหลาย ๆ ความหมาย
ค่ะ
แต่ว่าคำนี้คือแบบเป๊ะที่สุด
แล้วทั้งห้าคนมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
จริงๆ แล้วพวกเรารวมตัวจากการที่ได้ออดิชั่นเข้ามาในค่ายค่ะ แล้วก็มีการ train ตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีการเลือก member ผ่านการแบบสอบคัดระดับมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนค่ะ ก็กลายมาเป็นพวกเรา ห้า คน VIIS ค่ะ
แสดงว่าต้องรวมตัวกันนานเหมือนกันนะ
นานพอ
นานค่ะ
เป็นปีไหม
พวกเรา train กันมา สามปี
พี่ว่าปีหนึ่งก็นานแล้วนะ สามปีเลยเหรอ งั้นถามเลยดีกว่า ระหว่างช่วง สาม ปีอ่ะ มันมีความรู้สึกแบบท้อบ้างไหมว่า เมื่อไหร่จะได้ออก เมื่อไหร่จะได้เดบิวต์สักทีอย่างเงี้ย
มันเป็นความแบบว่าความรู้สึกว่าอยากทำให้มันดี แล้วก็อยากแบบรีบออกแล้วอะไรเงี้ย เหมือนแบบว่าพยายามทำทุกการสอบทุกการทดสอบให้มันดีที่สุด เพื่อที่เราจะได้แบบออกสู่สาธารณชนให้ได้
เออจนในที่สุดนะคะได้เดบิวต์ออกมาแล้วเรียบร้อย เพลงนี้มีชื่อว่า
Barbie Oops Oops
Oops Oops อย่างนี้เลย คือตัวเนื้อเพลงฟังดูแบบสดใสเลย แต่ว่าจริง ๆ แล้วความหมายมันคืออะไรคะเพลงนี้
เพลงนี้นะคะก็จะพูดถึงการที่จะให้คนคนหนึ่งออกจากความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วก็ก้าวแบบ move on ต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นใจค่ะ ก็เป็น feel ว่าแบบว่า เออเธอไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันแล้วนะ ฉันดูดี like a Barbie แล้ว oops อะไรอย่างเงี้ย
อ่าดนตรีนะคะเพลงนี้เป็นสไตล์ไหน
เป็นเพลงแนวป๊อปค่ะ
ค่ะ ก็คือ dance กันเต็มที่เลยว่างั้น อยากรู้ตอนเข้าห้องอัดบ้างดีกว่า มันมีความกดดันสมกึกสมกักอะไรกันอยู่ในนั้นไหมหรือว่าโอ๊ยหนาวจังเลยห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยค่ะ
ตอนที่เข้าห้องอัดมันเป็นครั้งแรกของหนูด้วย แล้วก็ครั้งแรกของเพื่อนหลาย ๆ คน อย่างที่พี่บอกเลยค่ะ มันก็มีความกดดัน แล้วก็แอร์ก็หนาวด้วย
อืม
แล้วคนที่คุมอัดเป็นคนเกาหลีค่ะ
หรอ
ใช่
ใช่เป็นทาง Jam Factory ของเกาหลีมา
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเพลงนี้คือทางเกาหลีมาช่วยทำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ไฮเป็น
ค่ะ
executive producer ค่ะ พี่ไฮ Paper Plane
โอ้โห คนนี้ ระดับประเทศนะ สุดยอดเลยแสดงว่าคือเขาก็มาคุมด้วยกัน
ใช่
ใช่
พี่ไฮด้วยแล้วก็จะมีคนเกาหลีด้วยใช้เวลาอัดนานไหมคะซิงเกิลแรก
ใช่ โอ้
โอ้
น่าจะก็วัน
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเลยค่ะ
หนึ่ง
วันหนึ่งเลยเหรอ อยู่กันหนาวๆใช่ไหมวันหนึ่ง ครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงนี้แบบเต็มๆดีกว่า รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ครั้งแรกที่พวกเราได้ดู เอ็ม วี ด้วยค่ะก็คือเราได้มีการถ่าย
ค่ะ
reaction ไว้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็คือตั้งแต่ต้นคลิปวิแรกจนถึงท้ายคลิปก็คือทุกคนก็สวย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 หมดเลยค่ะ แต่ว่าสวยจริงๆ ทั้งภาพทั้ง location ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่มันกำลังจะได้ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
เนาะสามปีที่ทำมา
ใช่
feel นั้น ซึ่ง เอ็ม วี คือไปถ่ายที่เกาหลีไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงโหทีมงานก็คือที่นู่นหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ไปถ่ายที่เกาหลีแล้วก็ไปถ่ายทั้งหมดสามวันเลยค่ะ
เยอะมากนะ
ใช่คือคือเหมือนสามวันแรกเนี่ยจะถ่ายเป็น teaser เดี่ยวของแต่ละคน
อ่า
แต่อีกสองวันก็ถ่ายเป็นตัว เอ็ม วี เลย
ค่ะ
ถ่ายตั้งแต่แบบเช้ามากเช้ามืดเลยค่ะ
อืม
จนถึงแบบตีหนึ่งตีสองเราก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นกันทุกวันเลย
โอ้โห คุ้มแล้วล่ะค่ะสามวันที่ออกมา มันภาพมันออกมาดูดีมากเลยจริงๆนะคะ แต่มาที่เพลงเราหน่อยดีกว่า เลยอยากรู้ว่าแต่ละคนอะเวลาเจอความสัมพันธ์แบบเนี้ยเรามีวิธีการ move on ยังไงบ้าง
ถ้าสำหรับทารานะคะ ก็จะเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นก่อน แล้วค่อยมาอยู่คนเดียวทำความเข้าใจกับความรู้สึกที่มีอยู่ตอนนี้
อืม อืม
แล้วค่อยเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆทำได้
ทำได้จริงเปล่า เอ้ยเก่งมาก กูดดีมากลูกแล้วของหนูล่ะคะ
ส่วนของเชียร์ก็ถ้าเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้เนี่ยก็จะแบบกลับมาคิดก่อน
อืม
แต่ถ้าสมมติเป็นปัญหาไหนที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนก็จะปรึกษาคุณแม่
อุ้ย choice นี้ดี
ใช่เพราะว่าเหมือนคุณแม่ให้คำปรึกษาได้แบบค่อนข้างดีเพราะแบบประสบการณ์จะเยอะกว่าเราอะไรเงี้ย
ค่ะ น้องเขาก็ผ่านมาก่อนนะเนาะ
ใช่
ต่อเลยจ้า
ส่วนหนูหนูจะชอบใช้เวลากับตัวเองเยอะๆค่ะ เหมือนกับเราชอบอะไรหรือว่าอยากทำอะไร หรือว่าไม่เคยได้ทำมาก่อน ก็อยากจะไปทำตอนนั้นให้หมด
อืม
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปคิดฟุ้งซ่านกับเรื่องที่เคยผ่านมา
อ่าก็เหมือนหากิจกรรมทำอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ดีค่ะ
สำหรับปลายฟ้าสมมุติว่าถ้าเกิดต้อง move on เนี่ยคิดว่าอาจจะหากิจกรรมบางอย่างทำเพื่อเราจะได้มีโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็ลืมสิ่งที่มันทำให้เราเสียใจไปค่ะอย่างเช่นอาจจะซื้อสัตว์มาเลี้ยงเราจะได้โฟกัสอยู่กับสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่า พี่เคยลองทำแล้วเหมือนกันลูกเป็นภาระมา ยี่สิบ ปีเลย ยาวเลยทุกวันนี้ยังอยู่ก็ต้องเลี้ยงมันต่อไป แต่ว่าผู้ชายเปลี่ยนไปแล้วสิบคนนะ
แต่สัตว์เรายังเหมือนเดิม
สัตว์เรายังอยู่ตัวเดิมเลยลูกเอ้ยอ่ะโอเคค่ะคนสุดท้าย
หนูเป็นคนที่ชอบคุยกับเพื่อนค่ะ รู้สึกว่าเวลาที่เราต้องการ move on กับอะไรก็จะปรึกษากับเพื่อนแล้วก็อยู่กับเพื่อนเยอะๆค่ะ
แต่เพื่อนดีนะเขาจะฉีดยาเราได้ดีมากผู้ชายมันแย่แกไปเลย
ใช่
มันจะเป็น feel นั้นเนาะแล้วบอกแกมันเลิศกว่านั้นแกหาได้ใหม่ feel นี้ ดีมากเห็นไหมทุกคนก็จะมีวิธีแตกต่างกันไปที่จะ move on นะคะ แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดคือฟังเพลงของพวกน้องๆต้องกลับมาฟังเพลงนี้จะรู้สึกว่าเข้มแข็งขึ้นมา เออนะคะอ่ะยังไงฝากผลงานเพลงนี้ไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะ เอ็ม วี เพลง Barbie Oops Oops ของพวกเราก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ
ก็สามารถไปดู เอ็ม วี ของพวกเรานะคะ ได้ที่ YouTube Genius underscore official ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ ผ่านโซเชียลมีเดีย VIIS Official ทุกช่องทางด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ พวกเราก็มี challenge เต้นนะคะ สามารถไปเต้นได้ที่ hashtag Barbie underscore VIIS challenge ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามฝากรัก และก็ฝากเอ็นดู VIIS ไปนานๆนะคะ
ไหน ๆ ก็มี challenge อยากเต้นด้วยอ่ะ สอนหน่อยได้เปล่ามันมันต้องเต้นเต็มตัวไหมหรือว่าท่อนบนได้
ท่อนบนก็ได้
ท่อนบนอ่ามาเต้นด้วยกันเลยมาค่ะทำไงบ้างเอ่ย
อ่าเริ่มที่ท่าแรกนะคะเป็น look at me ค่ะ
Look at me
ใช่แล้วก็
อุ๊บ
มันต้อง feeling นั้นด้วยเหรอแบบ
แล้วก็ look at me do อย่างนี้ค่ะ yeah
ก็เป็นหัวใจ
อ่าใช่เป็นหัวใจ
หัวหัวใจพี่เล็กนิดนึงนะลูกนะ
เอาฉันดูดี in a party I don't need you ส่งจูบ
จูบสองที
แล้วก็ look at me do อีกทีหนึ่งทีนี้ก็ม้วนผมค่ะ
ม้วนผมม้วนผม
ฉันดูดี like a Barbie like แล้วก็ fun fun เป็นไหล่
ไหล่ซ้าย
แล้วก็ไหล่ขวา
อ๋อ อีกทีหนึ่ง
พังพัง
พังพัง
ทิ้งมันไป
ไม่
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 มีค่ะ
ใช่
เป็นสองครั้งค่ะ
Oops
Oops Oops
look at me do แล้วก็ม้วนผม
ม้วนผมอีกหนึ่งรอบ
อ๋อโอเคท่าไม่ยากมากเนาะแต่ว่าต้องจำเนื้อเพลงให้ได้ก่อน
ใช่
ถูกไหมว่าอันไหนไปอันไหนต่ออ่ะขอแบบว่าเร็วๆหนึ่งทีให้ทุกคนทางบ้านที่ทำตามกัน
Look at me, oops, oops, look at me do. ฉันยังดูดี in a party I don't need you, you. Look at me do. ฉันยังดูดี like a Barbie like fun fun ให้รักนั้นที่มันพังพังไม่มีค่า Oops, oops, look at me do. ฉันยังดูดี like a Barbie นะ
ดีมาก นอกจากท่าเต้นจะน่ารักแล้วก็มีความ fierce มากแล้ว เสียงน้องๆดีมากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
ฟังแล้วแบบโอ้โหดีจริง ๆนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งห้าคนมากๆเลยค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลเปิดตัวนะคะของสาวๆ Girl Group ในวงการ T-POP ที่รุ่นใหม่ไฟแรงมากๆเลยนะคะ ยังไงติดตามผลงานของน้องๆกันได้ทุกช่องทางที่น้องฝากไปเลยค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Entertainment Now แล้วนะคะทิชาลาไปพร้อมกับ VIIS เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ